น่ารักมา
มากสำหรับใครที่เคยดูการ์ตูนแล้วอ่ะ ในหนังมันมีอะไรมากกว่าในการ์ตูน
ต้องบอกว่าเป็นการรอคอย สิบ กว่าปีเนาะ
ใช่
ซึ่งพอการกลับมาอีกครั้งบอกเลยว่าสนุกมาก ๆ แล้วก็มีการเสียน้ำตาเกิดขึ้นด้วย
ใช่
Stitch bad.
Sometimes family isn't perfect. That doesn't mean they aren't good.
ใครที่เป็นแฟนการ์ตูน Stitch น่าจะชอบมาก ๆ การได้ยินเพลงดังอยู่ในโรงหนังอีกครั้งหนึ่งอ่ะโหมันแบบขนลุกอ่ะ
เขาใส่ความดราม่าเข้าไปความประทับใจที่มีอยู่อ่ะโอ้โหมันมากเหลือเกินอ่ะอยากให้มาดูกันแล้วเชื่อว่าไม่มีใครหรอกที่ไม่น้ำตาคลอกับการดู Lilo and Stitch
ความน่ารักสุดกวนที่จะป่วนคุณบนจอยักษ์ หนังดิสนีย์ live action ที่คนทั่วโลกรอคอย ดิสนีย์ Lilo and Stitch วันนี้ในโรงภาพยนตร์ ชวนทั้งครอบครัวไปดูกันเยอะ ๆ นะ